6 ปี 6 ปีที่รอคอย
6 ปีที่เราคอยอันนี้หอมแก้มพ่อโชว์หน่อยอะไรเนาะดีใจไหมครับเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากดีใจมากครับ
ตื่นเต้นมากไม่กล้าเปิดดูผลให้เพื่อนดูผลก่อน
เออ
เภสัชพ่อเภสัชพ่อคนที่สอง
คนสักที่สองนะครับเภสัชป้ายแดงครับดีใจไหมครับผมมีลูกสาวเป็นเภสัชเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนครับ
คนที่สองครับ
สวัสดีครับ Morning เช้าวันที่ 25 เมษายน คือง่วงนอนมากสายตายังไม่ตื่นเลยนะครับผม เพิ่งถึงที่ทำงานเนาะวันนี้จะมาทำคลิปนะครับผมในการติดตามเนาะเขาบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าวันนี้สภาเภสัชกรรมนะครับเป็นการประกาศนะฮะว่าใครจะได้เป็นเภสัชป้ายแดงบ้างซึ่งก็จะลุ้นน้องสาวของเราคือน้องเนวนะครับคือเราก็ตุบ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 ตื่นเต้นแทนน้องนะครับคิดถึงตัวเองสมัยที่เราแบบลุ้นผลประกอบตอนนั้นคือโคตรตื่นเต้นนะทุกคนเอาจริงนะผมที่เป็นพี่ชายแล้วก็นัทแล้วก็เนวที่เป็นตัวเจ้าของเองอะเรียกว่าตื่นเต้นแล้วอะระดับหนึ่งแต่คนที่ตื่นเต้นกว่าเรานั่นคือพ่อกับแม่เรานั่นเองนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่าเขาต้องตื่นเต้นกว่าเรามากๆเพราะเราสำเร็จอะไรต่างๆพ่อแม่เขาก็ต้องดีใจกับเรานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเลทมา 2-3 นาทีแล้ว เจอกันครับ ทุกคนครับเพิ่งเลิกงานครับอยากจะบอกว่าน้องเนวเป็นเภสัชป้ายแดงแล้วนะครับเย้ ทำเล็กน้อยนะครับผมจะได้ไปติดตกแต่งคืนนี้เลี้ยงฉลองกันที่บ้านนะฮะตอนช่วงแบบไม่มีคนไข้ก็แอบเปิดดูว่าเฮ้ยผลออกหรือยังว่าแอบเข้าไปดูตรวจผลสอบเภสัชอะไรอย่างนี้แต่ก็มันต้องเข้ารหัสผ่านเข้า password ก็เลย ให้น้องดูดีกว่าแล้วน้องโทรบอกว่าเฮ้ยพี่เนทเภสัชกรอลิสลาต้นลำพู คือดีใจมากนะครับเพราะว่าเราก็เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นมาก่อนเนาะเคยผ่านมาก่อนแล้วมันรู้สึกยังไงก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับจะเอาไว้บันทึกบรรยากาศให้ดูเนาะอยากเห็นความรู้สึกของพ่อของแม่ก็เลยอยากจะทำเก็บไว้ดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าตอนนี้สั่งของไว้ละสั่งข้าวเดี๋ยวไปกินที่บ้านกันครับ
Few moments later.
เอาพ่อ มีความสุขมากๆครับ6 ปีที่รอคอยครับลูกสาวพ่อเก่งมากๆเลยครับ
คุณพ่อ เภสัชเลยครับคุณพ่อเภสัชเหรอครับผมวันนี้ ดีใจด้วยนะครับมีเภสัชเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับอ้าว
พ่อเภสัชเลยครับ
เภสัชป้ายแดงทำอะไรอยู่ครับเภสัชป้ายแดงทำอะไรอยู่ครับ
จะเป็นเชฟนะครับ
เป็นเชฟเหรอครับผมเชฟ
เภสัชพ่อเภสัชพ่อคนที่สอง
คนเภสัชคนที่สองนะครับเภสัชป้ายแดงครับยินดีด้วยนะครับ
คนที่สองครับ
โอ้กับข้าวฉลองเภสัชใหม่น่ากินมากเลยครับอันนี้ฝีมือเภสัชนะครับ
เอาเป็นวิดีโอเลย
มีจุ้งนะครับ
ปลาไต่อะ ที่นี่
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของดีกว่านะครับ ว่าเภสัชเขารู้สึกยังไง สวัสดีครั
อุ้ย
บเภสัชป้ายแดงนะครับผมเภสัชป้ายแดงนะครับผมอ่ะสัมภาษณ์หน่อยว่า
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างแบบได้เป็นเภสัชดูผลตอนแรกเป็นยังไง
ตอนแรกตื่นเต้นมากไม่กล้าเปิดดูผลให้เพื่อนดูผลก่อน
เออ
<laughs> ไม่กล้าเปิดดูเองตื่นเต้นกลัวมากวันนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> ตื่นเต้นตอนแรกดีใจ
ดีใจทำไงก่อนตอนแรกกรี๊ดไหม
ไม่ดูคะแนนแต่ว่าดูว่ามันติ๊กว่ามันครบสี่ช่องแล้วแล้วค่อยดูว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่
อ๋อ โอเค ใช่ไหมใช่ไหมดีใจด้วยนะเภสัชป้ายแดงนะตั้งใจทำงานนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รั้วเขียวมะกอกอย่างเต็มตัวนะครับผมชีวิตการทำงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี
หาเงินใช้เองแล้วจ้า
้ <laughs>
ไม่
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณพ่อก่อนนะครับ
คือเขา เลยสอบเป็นพระเทพพิพัฒน์
คุณพ่อครับรู้สึกไงบ้างครับลูกสาวเป็นเภสัชเต็มตัวแล้วครับ
ดีใจ ดีใจมากที่ลูกสาวคนนี้
กี่ปีที่รอคอยนะครับคุณพ่อ
ทำมาได้6 ปี6 ปีที่รอคอย
6 ปีที่รอคอยอันนี้หอมแก้มพ่อโชว์หน่อย
ปีที่รอคอย
เภสัชป้ายแดงของคุณพ่อนะครับ
ไม่ให้ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ดีใจมาก วันนี้ทำได้เยี่ยม
<laughs> เรามาในส่วนของวิศวะหนุ่มกันบ้างนะครับผมอ่ะน้องนัทครับมีน้องเป็นเภสัชกรหญิงเต็มตัวแล้วเป็นยังไงบ้างสุดยอดมากเลยเนาะดีใจไหมครับเก่งมาก
สุดยอดมากเลยครับ เก่งมากเก่งมากดีใจมากครับ
ไหนไปหาพี่เขาหน่อยแล้วครับหาพี่หน่อย โอ้ย โอ้ย แม่ครับ แม่รู้สึกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ดีใจไหมเดี๋ยว ดีใจไหมครับผมมีลูกสาวเป็นเภสัชเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนครับ
จ้า
ก็เป็นตัวแทนเนาะขอบคุณคุณแม่ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับผม6 ปีที่รอคอยเนาะขอ3 คำสำหรับลูกสาวคนนี้หน่อยครับขอ3 คำครับ
สุดยอดมาก
นี่ขอบคุณครับคือพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับผมทุกคนคือร้องไห้แล้วครับ แล้วเนวล่ะครับผมมีอะไรอยากจะบอกพ่อบอกแม่บ้างไหมเอ่ย
ขอบคุณพ่อกับแม่แล้วก็ขอบคุณพี่เนตพี่นาที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆการสอบ แล้วก็คอยอยู่ข้างๆ
เป็นเภสัชแล้ว
support ทุกๆอย่างที่ลูกอยากเป็นอยากทำ
โอเค